สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
Wènwěr
เปิ้ลเวอร์
นี่ถ้าเอาอันนี้ก็จะประกอบกับเธอได้
<laughs> คนละข้างคนละข้างอ่ะวันนี้เราจะทำอะไรคะ
เออ วันนี้เราจะมา react เพลงของวง THEBOYZ นะคะ ชื่อเพลงว่า DrinkIt ซึ่งหา เอ็ม วี ตัวเต็มไม่เจอ ถ้าใครเจอก็ส่งมาหน่อยอยากดูมาก เพราะว่าตอนนี้เจอคืออย่างเดียวคือที่เป็น music เป็น เอ็ม วี ที่เป็นแบบ preview นะจ๊ะ
อืมก็ยังไงก็ทุกคนก็มาแนะนำได้นะ <laughs> แต่ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวรอช้าเราไปฟังเพลงนี้กันดีกว่าจ้า
ใช่ เราไปฟังเพลงกันนะครับ
Drink It
เอ้า อือหือ หล่อมาก แค่นี้ก็เห็นถึงความหล่อของลูก อืมฉันรักเขาอะฉันชอบเขามากเลยอะ
เบาเบาได้ก็เบา
โอ้ตา อืมอันนี้เอริกปะ ใช
ไม่มั่นใจ
่ อ๋อยี อือหือ ตอนดูรายการ Kingdom อะจำชื่อแทบจะได้ทุกคนเลยนะ พอทิ้งช่วงมาก็คือลืมหมดแหละ
ก็อย่างนี้แหละ
เออ เขาเป็นแวมไพร์ปะ
เออฉันก็กำลังคิดอยู่ว่าเป็นแวมไพร์ด้วย
ใช่ไหม
โอ้
โอ้ยดีมาก ฉันมีความรู้สึกว่าเพลงอะต่างจากเพลงที่แล้ว ค่อนข้างเยอะอยู่
ฉันบอกไม่ถูก โอ้ แต่ performance ดีนะ
ใช่
อ่ะ
รู้ปะโคตรเศร้าเลยอะยังหวีดแบบว่าไม่สุดเลยอะแล้วก็แบบ
คือแบบอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ต่ออีกนิดนึงก็ไม่ได้อะแล้วเขาหา เอ็ม วี เต็มกันจากไหนเหรองง
เออไม่รู้ว่ะงงเลย
เออ
แต่แบบ คือแบบมันเหมือนขัดช่วงอ่ะเขาจะ
ยังหวีดไม่สุดเลยอะ
feel ใช่ปะ
เออแบบกำลังปุ๊บปุ๊บอ้าว หรือว่ามันจะมีปล่อยมาหรือเปล่าแบบหลังๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ใช่ละ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเลย
เพราะว่าอันนี้ปล่อยมาเมื่อห้าวันที่แล้ว
อืม
ต้องรอดู
ก็เรามารอลุ้นกันนะคะว่าจะมีแบบตัวเต็มหรือไม่อย่างไร
ใช่ หรือตัวเต็มอยู่ที่ไหนไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จริง
เออ เอาละค่ะวันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ๆบ๊ายบาย
มือค่ะ